เพื่อนๆถึงเวลากินแล้วค่ะดิฉันจะกินแล้วนะคะ นี่มันกินอะไร <laughs> ไม่รู้ว่ามันคีโตนี่มันจะอ้วนขึ้นหรือว่ามันจะยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่จัดเต็มค่ะนี่โยเกิร์ต natural yogurt นะ มากินกัน จ้ะมา นี่ผักก็ในสวนเลยนะนี่ผักก็ในสวนนะคะคีโตนะคะขอ1เดือนนะคะปนัดดาขอตัว1เดือนนะคะคีโตผักสลัด rocket เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอนี่มา ฉันจะหม่ำเลยค่ะ หม่ำเลยนะคะ หมูมันหมูนี่ไม่กลัวแล้วนะวันนี้ คีโตอย่างนี้ฉันอยู่ได้ค่ะ สะระแหน่เยอะมาก อะไรคะเพื่อนๆจัดไป เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน เพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวมันเขือเทศอีกอันนึง อันนี้มัสรูม อร่อยมาก อร่อย แซ่บหลาย tomato ใหญ่ๆ สรุปว่ากินไข่ไป3ใบหมู1โลเฮ้ยไม่ใช่ มา นี่ก็มากินโยเกิร์ตกับผลไม้ ได้ใส่อะโวคาโดแล้วก็ทับทิมแล้วก็ใส่แพรนิดหน่อยแล้วก็ nut นะคะแล้วก็ natural yogurt เนาะ โอ้ยมันก็สุกโสอยู่นะเนี่ย อยู่ได้ อยู่ได้